สวัสดีครับ ใครอยากดวงดี ใครอยากมีโชคนะครับ ใครไม่เคยถูกหวยนะครับ ชีวิตมีแต่ความล้มเหลวผิดหวังนะครับ เหมือนกับตัวผมเมื่อก่อนนะครับ ทำอะไรหยิบจับอะไรก็มักจะผิดพลาดล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับ เพราะว่านะฮะชีวิตคนเรานั้นเกิดมามีดวงชะตาที่ต่างกันนะครับ ในทางด้านการทำธุรกิจแล้วก็ทางด้านโชคลาภเงินทองทั้งหลายนี่นะฮะ ผมต้องบอกเลยนะครับ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับ ไม่เคยถูกหวยสักทีนะครับทำมาหากินลำบากชีวิตนะครับตกต่ำย่ำแย่หนี้สินรุงรังนะครับนะฮะใครดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีด้วยนะครับ และก็มีข่าวดีมาบอก FC ด้วยนะครับนะฮะผมเนี่ยคุณวันไทยนะครับ ขอรายงานตัวอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนพอดีผมเพิ่งกลับมาจากธุระนะครับ คุณผู้ชม นะวันนี้มีข่าวดีหลายเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เห็นของที่อยู่บนพานไหมนะฮะวันนี้ผมตั้งใจ นะครับ เอามาให้ คนที่เขากำลังแย่นะครับ ชีวิตกำลังแย่นะครับ เป็นของที่ผมบูชาแล้วรู้สึกว่านะครับ ดวงดีหนุนดวงดีนะครับ โชคลาภเข้าดีนะครับ สิ่งดีๆเข้าหานะครับ อยากจะ เอามาให้บูชานะครับ แบบย่อมเยากันเลยนะครับนะฮะขอแค่นะครับพิมพ์คำว่าขอบคุณนะครับนะฮะแล้วท่านนะกำลังประสบปัญหาเป็นหนี้สินรุงรังเยอะแยะมากมายนะครับหนี้สินนี่แก้ไม่หายปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตปัญหาดวงไม่มีนะครับชีวิตตกต่ำย่ำแย่ทำอะไรก็เจ๊งก็ขาดทุนไม่เป็นท่านะครับ ขอคนเหล่านี้นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาจัดชุดนี้ให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ไปฟังข่าวดีของผมกันก่อนนะครับ เห็นซองที่อยู่ในนี้ไหมฮะ นั่นคือความหมายถึงความสำเร็จในปีนี้ของผมนะครับในปีที่ผ่านมาของผมนะ อันนี้ เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของผมนะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ คนที่ เข้ามาดูนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับนะฮะงานขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็ ขึ้นทั้งบ้านทั้ง บริษัทของผมเลยนะครับร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับ ก็คาเฟ่นะครับ ปีนี้ผมลงทุนทุ่ม 10 ล้านเลยนะครับ ทั้งบ้านทั้งคาเฟ่ทั้งฟาร์มวัวทั้งทุกสิ่งทุกอย่างบาร์กาแฟนะครับนะทั้งโซนขายปุ๋ยอีกนะครับ ทุ่มงบประมาณมากๆเลยนะครับ ผมทำบ่อตกปลาด้วยนะครับบ่อตกปลาออกแนวคาเฟ่นะครับนะฮะ อ่ะ นี่ก็คือนะครับนะฮะการ์ดนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ บ้านเลขที่นะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ อยู่ที่บ้านปรารถนาดีนะครับ ป่าแฝกตำบลพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับนะฮะตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้านะครับทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็มีพราหมณ์มี ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับของชาวชุมชนนะครับ ก็นะฮะมาร่วมทำพิธีขึ้นบ้านใหม่แห่รอบบ้านนะครับ ก็ทำตามประเพณีอีสานนะครับนะฮะในช่วง7โมงก็จะกำหนดแล้วเสร็จก็อยู่ประมาณสัก9โมงถึง9โมงครึ่งนะครับก็ไม่เกินนี้นะครับก็ร่วมรับประทานอาหารในช่วงเช้านะครับ ส่วนช่วงเย็นนะครับก็เรียนเชิญรับประทาน อาหารนะครับเป็นโต๊ะจีนนะครับทั้งหมด 20 โต๊ะใหญ่เลยนะครับนะฮะแล้วก็ชมหมอลำนะครับซิ่งเต็มวงนะครับก็นะครับทำบุญใหญ่ครั้งเดียวจบเลยนะครับนะปกติอีสานจะทำ2-3 ครั้งนะครับ ผมทำครั้งเดียวนะฮะก็จบเลยนะครับหมอลำซิ่งคณะใหญ่เลยนะครับ55,000เลยนะครับนะฮะ คณะนี้นะครับใหญ่ที่สุดเลยนะครับเต็มพื้นที่เลยนะฮะ เวทีกว้างใหญ่เกือบ 30 เมตรเลยนะฮะก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ผมประสบความสำเร็จ อันนี้ก็หลังจากไปแจกมานะครับ ผมพิมพ์มา100 กว่าซองนะครับ ก็ไปแจกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ตั้งแต่ คนที่มีพระคุณคนที่คอยสนับสนุนและคนที่คอยช่วยเหลือเมตตาผมนะครับ ก็ ไปแจก ซองนะครับ ไปเชิญนะครับ ในแจกซองหน้าที่นี้ผมจะ กำกับไว้ตลอดว่านะครับ ให้นำซองกลับไปที่ให้ไปนะครับ มาร่วมเข้าเชิญรับประทานอาหารในโต๊ะจีนนะครับ จะเป็นโต๊ะพิเศษนะครับนะฮะส่วนคนในชุมชนที่มาร่วมยินดีก็มีโต๊ะอาหารอีสานให้นะครับนะฮะก็มีกับข้าวเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะฮะทั้งหมด 14 รายการนะครับกับข้าวที่ผมจัดเตรียมไว้นะครับ ช่วงเช้า 7 รายการ ช่วงเย็นของโต๊ะจีน 7 รายการของเราอีก 7 รายการเป็น 14 รายการนะครับนะฮะอาหารจัดเต็มเลยนะครับ เป็นอาหารที่ผมชอบทานแล้วก็นำมานะครับเลี้ยงแขกนะครับ ก็บอกว่าเด็ดทุกเมนูนะครับ ก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับ งบจัดงานก็เกือบ 200,000 เลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็ปีนี้ผมอยากทำครั้งเดียวก็ทั้งโปรโมทบ่อโปรโมทร้านโปรโมทร้านนะครับ ก็นะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่มาติดตามผมเอาข่าวดีต่อมานะครับ <coughs> รอนะใครที่รอชุดนี้รอนะครับ รอผม พูดข่าวดีจบก่อนนะครับ ชุดต่อมานะครับ ผมนะฮะเห็นป้ายทะเบียนไหมครับนะป้ายทะเบียนนี้กับเล่มรถไหมฮะคือผมไปซื้อรถมานะครับคุณผู้ชมไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้นะ เพราะว่าปีนี้ผมลงทุนสร้างหลากหลายนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางธนาคารกรุงเทพนะปล่อยเครดิตมาให้ต้อง10 ล้านนะครับ ไม่รู้จะไปใช้ยังไงนะฮะก็ไว้ทำทุนนะครับ ก็เริ่มลงทุนก้าวแรกนะครับ ปีนี้ก็กล้าลองกล้าลุย นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่รุ่งเรืองมากๆนะครับ เครดิตธนาคารปล่อยให้นะครับ ผู้จัดการก็มาประเมินดูหน้างานอะไรต่างๆ ก็ได้มานะครับยื่นกู้ 10 ล้านนะครับ เพื่อจะทำอสังหาในปีนี้นะครับนะฮะหลังจากบ้านเสร็จอะไรเสร็จนะตรงนี้นะครับนะฮะ ฟาร์มวัวผมขยายจัดเต็มเลยนะครับ นี่ก็ป้ายทะเบียนสวยมากนะครับ งวดต่อไปนะครับดูนะฮะ ผมคิดว่ามาแน่นอนนะครับนะฮะ ข่าวดีนะครับข่าวดี เนี่ยก็มีอยู่2เรื่องนะครับ ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็นะรถนี่ครับเป็นคันนี้เลยนะรถคอกเพลาลอยนะครับ เห็นไหมฮะก็เป็นตัวรีโวนะครับปี 2020 เป็นรถเต็นท์นะครับรถเต็นท์รถบ้านมือสองนะครับนะฮะผมเอามาใช้งานนะครับก็เลยเน้นแบบนะฮะไว้ให้ลูกน้องขับนะครับไว้ขนวัวไปรักษานะครับนะฮะไว้บรรทุกหนักพวกปุ๋ยพวกยานะครับผมทำเกี่ยวกับเกษตรนะครับในโกดังขายปุ๋ยของผมนะครับก็ได้เจ้าคันนี้มานะครับมาช่วยนะครับรถหลายคันมากๆเลยนะปีนี้ภาษีอื้อเลยนะฮะก็เอาเป็นว่านะครับขอบคุณทุกคนที่ อวยพรแล้วก็นะครับนะฮะใครมีโอกาสผ่านมาก็ยินดีนะครับข้างหลังผมจะเปิดเป็นโซนคาเฟ่แล้วนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็มาแสดงความยินดีได้มาชมหมอลำกลางคืนนะครับเต็มวงชุดใหญ่เลยนะครับใหญ่ที่สุดนะครับต้องบอกเลยนะครับก็ไม่เท่าขนาดนั้นนะครับแต่เป็นวงที่ เขา ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับผมนะเวทีกว้างมากเลยนะครับเต็มวงจริงนะครับ ก็เป็นว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ผมเคยให้บูชานะฮะ หลายคนเคยได้ยินมักกะลีผลนะมักกะลีผลเนี่ยผมมีบูชามาตั้งแต่นะฮะ ย้อนไปชมคลิปผมเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับนะ มักกะลีผลเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ยฮะชายหญิงเนี่ยนะครับ หากใครบูชาถูกต้องถูกวิธีนะครับมันจะ มาเกิดโชคลาภเงินทองเข้าหานะครับทำมาหากินก็จะง่ายขึ้นนะครับมักกะลีผลนี่แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะครับอันนี้แนะนำให้มีบูชาไว้เลยนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะฮะวันนี้ผม บอกว่าจะแบ่งนะครับเนี่ยน้ำมันว่านนะครับเป็นน้ำมันว่านนะครับ ดอกทอง9ชนิดนะครับนะฮะเป็นดอกทอง9ชนิดช่วยในเรื่องเมตตานะครับทำมาค้าขายมหาเสน่ห์นะครับใช้เจิมใช้ ทานะครับบริเวณให้เกิดความเป็นเสน่ห์ให้แก่ตัวเองนะครับนะฮะแล้วก็แผ่นยันนะครับแผ่นยันตัวนี้ผมใช้รองปลูกต้นว่านแล้วก็ใช้รองหลุมเสาบ้านใหม่ผมนะครับทั้งหมดนะครับแผ่นยันนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในชุดนะครับและยังไม่พอนะ ผงว่านนะครับผงว่านเมตตามหามงคลนะครับตัวนี้รวบรวมว่านกว่าต้อง99ชนิดนะครับเอาทางเมตตาทำมาหากินแคล้วคลาดปลอดภัยเลยนะครับผงว่านตัวนี้ก็ใช้ไปทำน้ำผสมน้ำมนต์พรมรอบๆบ้านนะครับป้องกันเสนียดจังไรนะครับเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่บ้านเรือนนะครับนะฮะถือว่าเป็นสิริมงคลว่านแต่ละชนิดเนี่ยเป็นว่านที่เต็มไปด้วยนะครับพุทธคุณนะครับต้องบอกเลยนะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่เสนียดจังไรเพิ่มความเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมให้พื้นที่นั้นๆนะครับใช้พรมนะครับได้น้ำมนต์มาจากวัดวาแล้วก็ใช้ใบมะยมนะครับสะบัดสะบัดหรือตอกข้าวนะครับเนี่ยสะบัดสะบัดพรมให้ทั่วร้านค้าร้านขายนะครับในงานขึ้นบ้านใหม่ผมก็ต้องทำนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเสร็จนี้พาไปชมบ้านสักหน่อยนะครับก็ เนี่ยเอาอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้ที่คุณจะได้ไปนะผมให้ดูในพานนะครับมักกะลีผลตัวผู้ตัวเมียนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับคู่หนึ่งนะครับ ฮะปกติก็499แล้วนะครับผงว่านนะครับน้ำมันว่านมงคลนะครับดอกพวง9ชนิดแล้วก็แผ่นยันนี่ชุดนี้ผมให้เลยนะครับผมขอแค่คนที่นะครับเจอปัญหาแย่ๆจริงในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีรู้สึกดวงไม่ค่อยดีรู้สึกชีวิตแย่รู้สึกทำมาหากินลำบากฝืดตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับบูชาเซตนี้เลยนะครับ ปกติมักกะลีผลเนี่ย499นะครับรวมน้ำมันว่านใน199แล้วก็แผ่นยันเนี่ยแผ่นละ99แล้วก็ผงว่านใน99นะครับเซตนี้ก็เกือบพันเลยนะเป็นพันเลยนะครับนะฮะก็นะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็นะครับขอเหตุผลที่ว่าทำมาหากินลำบากชีวิตย่ำแย่นะครับขอคนที่แบบดวงแย่จริงในปีนี้นะผมอยากตั้งใจให้คนเหล่านี้ได้ไปจริงๆนะครับก็เอาไปเลยนะครับชุดนี้นะครับ อย่าบอกใครนะครับชุดนี้นะฮะ ผมให้แค่2คนนะครับ ชุดนี้นะครับ450ส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับ นะฮะ450ส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับในผงว่านก็มีวิธีการใช้นะครับเอกสารน้ำมันว่านก็มีเอกสารวิธีการใช้ให้นะครับคาถาให้ส่วนมักกะลีผลก็มีวิธีการบูชาคาถาให้นะครับนะฮะก็เซตนี้เลยนะครับ450นะครับ มี2ชุดนะครับผมตั้งใจอยากจะให้จริงๆนะครับนะฮะ เอาไปเลยนะครับ2ชุดนะครับเท่านั้นเลยครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับนะฮะก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับในความสำเร็จปีนี้ถ้าไม่มีทุกท่านก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับก็นะฮะช่วงนี้ผมติดงาน เยอะมากนะครับก็ทั้งเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาร่วมงานและก็เตรียมจัดพิธีงานที่จะขึ้นบ้านใหม่ก็ดูงานนะครับทั้งไปเอารถมาทั้งเอารถไปทำอีกนะครับก็เยอะแยะมากมายนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับผมนะฮะส่วนบ้านนะ ให้ดูรั้วก่อนนะครับ อยู่บนบริเวณนะครับต่อเติมไปเรื่อยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ 80-90% แล้วนะครับวันที่ 11 นี้ก็น่าจะเสร็จทันนะครับเสร็จทันการนะครับบริเวณน้ำตกสะพานแล้วก็ด้านในเก็บรายละเอียดนะครับก็อาจจะแล้วเสร็จภายในวันศุกร์นี้ก็ได้นะครับนะ วิศวะก็เร่งให้เต็มที่ส่วนโรงรถก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จอดเต็มเรียงราวเลยนะฮะนี่นะครับ นะฮะโรงรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ นะครับคอยสนับสนุนคอย support แล้วก็ขอบคุณนะครับ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณอะไรดีนะครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับนะฮะก็ นะก็ทำให้ผมมีวันนี้นะครับนะฮะเรียนเชิญนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับมาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมรับประทานอาหารเช้าอาหารเย็นได้นะครับนะฮะผมเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะฮะมี2ชุดนะครับผมให้ไปนะครับถือว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่จากผมแล้วกันนะครับหรือว่าใครที่กำลังดวงตกดวงแย่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับอยากให้คุณลองเปิดใจพิสูจน์นะครับมี2ชุดเท่านั้นนะครับนะฮะ450ส่งฟรีให้ด้วยนะครับนะฮะอาจจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ